ช่วงอายุที่เหมาะสมกับการเริ่มต้นชีวิตคู่มากที่สุดก็คือระหว่าง 28-32 ปีนะครับ เพราะมีอัตราการหย่าร้างน้อยมากๆ มากกว่าคู่รักที่อยู่ในช่วงอายุอื่น และวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆ จากผลการวิจัยในครั้งนี้มาให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าทำไมช่วงอายุที่ว่าถึงทำให้อยู่กันได้อย่างยืดยาวนะครับใน 5 ข้อยืนยัน คนอายุ 28-32 ปี แต่งงานแล้วจะมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวนะครับ มาเริ่มกันที่ 1คนที่อยู่ในวัยนี้สามารถรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเองว่าเข้ากับอีกฝ่ายได้จริงหรือเปล่า ประมาณว่าแยกแยะความรู้สึกรักหลงได้ชัดเจนยังไงนะครับ 2. ถือได้ว่าเป็นช่วงอายุที่ต่างฝ่ายต่างต้องการที่จะเลือกทางเดินชีวิตที่มั่นคง และเริ่มที่จะมีความรับผิดชอบในเรื่องต่างๆสูงขึ้นนะครับ 3. มีความมั่นคงทางการงานและการเงินในระดับหนึ่งก็ทำนองสามารถดูแลตัวเองได้แล้วนั่นเอง 4. เป็นช่วงอายุที่สามารถปรับตัวได้ดี รวมไปถึงนิสัย รูปแบบการใช้ชีวิต แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ทำให้เข้ากับอีกฝ่ายได้อย่างสบายๆ 5. ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในช่วงอายุนี้จะไม่ค่อยมีลูก หรือภาระที่ต้องผูกพันมากมาย ดังนั้นถือเป็นช่วงอายุที่ดีในการเริ่มต้นชีวิตคู่ยังไงล่ะครับ งานวิจัยจากต่างประเทศยืนยันขนาดนี้แล้ว เพื่อนๆที่ยังโสด และอยู่ในช่วงอายุนี้พอดี ก็คงต้องรีบหาคนที่เหมาะกับเราได้แล้วนะครับ เพราะหากปล่อยเวลาให้ผ่านไป และอายุเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะทำให้พลาดโอกาสที่จะมีความรักที่ยืดยาวได้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีความคิดเห็นประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ